สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการดาวน์โหลดฟอนต์ลงที่เครื่องของเราว่ามันทำยังไงนะคะ อันดับแรกเราก็ไปหาฟอนต์ก่อน ทีนี้ก็จะแนะนำเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ หรือเราพิมพ์ที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าฟอนต์ก็ได้นะคะ ก็จะเจอ font.com ก็จะเป็นเว็บนี้นะคะ เขาก็จะมีรูปแบบฟอนต์หลายๆแบบนะ ให้เราเลือกนะ อย่างตัวนี้ใช่ไหมน่ารักน่ารัก แล้วก็ชอบอันไหนเราก็โหลดได้เลยนะคะ เขามีหลายหน้ามากเลยนะคะ ไหนน่ารักน่ารักเนาะสมมติเราชอบฟอนต์นี้เราก็จิ้มเข้าไปนะคะ ทาโฮโม โอเค อันนี้เขาก็จะมีรูปแบบฟอนต์นะ ที่เป็นตัวอย่างว่าเอาไปทำอะไรบ้าง เวลาเอาไปเขียนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ สมมติเราชอบฟอนต์นี้ใช่ไหมคะ เราก็คลิกดาวน์โหลดนะคะ มันจะมีแบบฟรีกับไม่ฟรีนะ เราต้องดูด้วย อันนี้ฟรีนะคะ ที่โหลดเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราต้องรู้จักที่จะแตกไฟล์เนาะ มันจะเป็น zip ไฟล์ใช่ไหมคะ อันดับแรกเราไปหาไฟล์ของเราก่อน ของเราเนี่ย มันจะอยู่ที่ไฟล์ที่ชื่อดาวน์โหลดนะ แล้วมันจะชื่อเห็นไหม ทาโฮโม ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็รู้จักแตกไฟล์มันนะคะ โดยการคลิกขวาหา ถ้าเป็น WinZip อ่ะ มันก็จะเป็นให้separate ไฟล์นะ แต่ของเรามันไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีก็มีเทคนิคอ่ะ สมมติเราดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่เขาให้มาไฟล์เดียวเนาะ .ttf ก็คือเป็นไฟล์ฟอนต์นะคะ เสร็จแล้วก็ extract to เราจะเอาไฟล์นี้ไว้ตรงไหนนะ หรือเอาไว้เดสก์ท็อปก็ได้จะได้หาง่ายๆ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ ทีนี้เราจะได้ฟอนต์ตัวนี้มานะคะ เสร็จแล้วให้เราก๊อปไฟล์ตัวนี้นะ เอาไปแทรกในที่มันเซตเครื่องของเรานะคะ ไปที่ Drive C นะคะ แล้วก็ Windows แล้วก็ไปหาในกลุ่มของฟอนต์นะ ฟอนต์เป็นที่เก็บฟอนต์ในเครื่องของเรานะคะ เราขอวางไว้ใกล้ๆกัน เสร็จแล้วเราก็ลากลงไปใส่เลยนะคะ เราเคยลงไว้แล้วนะคะ มันจะถามว่าลงซับไหมนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ แล้วทีนี้เวลาเราเรียกใช้ใช่ไหมคะ สมมติเรามีข้อความในเอกสารของเราใช่ไหม เราก็คลุมมัน แล้วเราก็ไปหา ต้องจำชื่อฟอนต์ของเราได้นะคะ ของเรามันชื่อ ทาโฮโม ขอหาแป๊บนึงนะคะ เนี่ยของเราชื่อเนี้ยทาโฮโม นะมันจะเป็นตัวนี้นะคะ ขยายให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นฟอนต์อันใหม่ที่เราโหลดมานะคะ แต่ทีนี้ในงานวิชาการเราก็ต้องเลือกด้วยนะว่าฟอนต์นี้เหมาะกับงานวิชาการไหมนะถ้าเป็นงานวิจัยแบบนี้มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะ นอกจากนี้ก็จริงๆมันมีหลายฟอนต์เราก็ขอแนะนำอีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือเป็น ฟอนต์ Google นะคะ ฟอนต์ของ Google นะ เนี่ย googlefont.com พอเราเปิดเข้ามามันก็จะมีฟอนต์ให้เลือกเยอะเลย นะเห็นไหมเราชอบแบบไหนนะคะ พีระมิด ไมตรี สมมติเราชอบไมตรีใช่ไหมเราชอบไมตรี เราก็จิ้มเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลด Family รอสักพักนะคะให้มันลงที่เครื่องของเรานะคะเห็นไหม วิธีการเหมือนเดิมเลยเราก็ต้องทำให้ตัวนี้มันลงที่เครื่องของเราแล้วก็ extract เหมือนเดิม extract จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ เสร็จแล้วเราเก็บไว้ที่ ของเราอ่ะมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมคะไมตรีเหมือนเดิมก็ก๊อปไปไว้ไดซีนะคะ ลากเอาก็ได้ลากเอาก็ได้ เราก็ชอบลากไปเลยปึ้ง รอมันโหลด เนาะ วิธีการแค่นี้เองค่ะหนึ่งต้องจำชื่อให้ได้ว่าที่ฟอนต์ที่โหลดมามันชื่ออะไรจะได้หาง่ายๆนะคะเห็นไหม ก็จะมีแนะนำฟอนต์นะคะแล้วก็ Google Font นะคะ Google Font มีทั้งภาษาหลายๆภาษานะ All Language ก็คือเป็นภาษาอังกฤษถ้าใครอยากได้ฟอนต์ภาษาอังกฤษแปลกๆก็ลองเลื่อนๆหาดูนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปบทอื่นกันต่อนะคะให้รู้จักดาวน์โหลดฟอนต์ให้เป็นก่อนนะคะขอบคุณค่ะ